พ่อแม่พี่น้องทุกท่านของวรดานะคะ พบกันวันนี้อีกเป็นคลิปที่สองนะคะ วรดาก็มาพบกับพ่อแม่พี่น้องนะคะ สินค้าของเรามีทุกอย่างทุกชิ้นที่สวยๆงามๆวรดาก็มาแบ่งปันให้ท่านตลอดนะคะ ลดราคาพิเศษสุดๆในคลิปแต่ละคลิปให้ท่านฟังราคานะคะ ในคลิปนี้เราก็จะมาเป็นกางเกงและกระโปรงอัดกาวทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าช่างเพิ่งเอามาส่งวรดาจะมายกนะคะ จะมายกพิเศษให้ท่านเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะให้ท่านเข้ามาดูมาชมให้ทุนดู อี พี นะคะ ท่านดู อี พี ตอนนี้ อี พี ที่ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าแล้วนะคะ แล้วก็ท่านก็มาดู number แบบนี้นะคะ number ของเราแบบนี้นะคะ number นะคะ เนื่องจากวันนี้ฝนตกหนักมากนะคะ ตอนเช้าวรดาก็เลยไม่สามารถอัดคลิปได้วรดาก็ขอมาอัดช่วงบ่ายนะคะ ลงมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ลงมาอีกรอบหนึ่งเราก็มานะคะ มาอัดคลิปแล้วก็มานำเสนอสินค้าสวยๆดีๆให้พ่อแม่พี่น้องในราคามิตรภาพให้ท่านเลยนะคะ เพื่อให้ท่านได้เลือกสินค้าดีๆงามๆวรดาจะยกให้ท่านเลยนะคะ ยกให้ท่านสวยๆเลยนะคะ สตาร์ทนะคะ เป็นกางเกงอัดกาวนะคะ อันนี้กางเกงอัดกาวเป็นผ้าคามแท้สกลนครนะคะ เป็นผ้าคามแท้สกลนครของเรานะคะ กางเกงตัวนี้อัดกาวอย่างดีปกติขายตัวละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะวรดาจะมาขายในคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ในคลิปนี้ของเราเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ สินค้าของเราทุกผืนทุกชิ้นทุกอย่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เราแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ สินค้าของเราโอเคทุกผืนทุกชิ้นเลยนะคะ ตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ตัวนี้เป็นผ้าคามแท้สกลนครนะคะ สีเข้มอัดกาวนะคะ เอวใส่ได้ตั้งแต่ยี่สิบแปดถึงสี่สิบแปดเลยนะคะวรดาก็มาแบ่งปันให้ท่านเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบรับเลยนะคะ มีลายละตัวตัวละลายนะคะ ค่าส่งกติกาของเรา ห้าสิบบาทนะคะ ห้าสิบบาทนะคะ วันนี้เราแบ่งปันให้ท่าน สินค้าของเราก็โอนก่อนเหมือนเดิมนะคะ โอนก่อนตลอดอยู่แล้วนะคะ โอนก่อนทุกครั้ง เพราะเราไม่ได้เก็บปลายทางนะคะ เราไม่ได้เก็บปลายทางนะคะ สินค้าของเราโอน โอเคนะคะ ตัวที่สองนะคะ ตัวที่สองถัดมา อันนี้ก็สวยค่ะ อันนี้เป็นลายผีเสื้อเล็กนะคะ ก็สวย สินค้าของเราโอเค ทุกผืนเราเอาผ้าใหม่ๆเลยนะคะ ผ้าที่เพิ่งมานะคะ เราจะไม่มีการเอาผ้าตกค้างมาตัดแน่นอน ผ้าของเราเป็นผ้าใหม่สีสวยงามคามยังสีหอมๆอยู่เลยนะคะ เราก็มาแบ่งปันท่านนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย มีแท้แน่นอนเราแบ่งปันให้ท่านนะคะ ในราคาตัวนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทจากราคา หนึ่งพันหกร้อย นะคะ พิเศษให้ท่าน number สองนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เราเคยมีอยู่นะคะ เพราะว่าเราเราก็ตัดมาเรื่อยๆนะคะ อันไหนที่ขายได้เราก็ยังคงตัดมาเรื่อยๆ ตัวนี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะท่านดูเลยนะคะ สินค้าของเราสวยนะคะ แบ่งปันท่านเลย ตัดมาใหม่ๆเลยนะคะ รายงาม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเช่นกันจากราคา หนึ่งพันหกร้อย นะคะ ค่าช่างค่าผ้าเท่านั้นนะคะ ค่าช่างค่าผ้าเท่านั้นเราก็แบ่งปันท่าน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ สีชมพู ชมพูสวยงามหวานแหววเลยนะคะ แล้วก็ให้ท่านพิเศษ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย มีแท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านราคาพิเศษนะคะ ท่านใดสนใจดูนะคะ สวยงามแท้แน่นอนนะคะ สวยจริงๆค่ะ สินค้าของเราโอเคนะคะ ข้างหลังนี่เป็นเอวสม็อกนะคะ ท่านดูข้างหลังเป็นเอวสม็อก เอวใส่ได้ตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบแปด นะคะ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบแปด แน่นอนค่ะ ต่อมาอีกนะคะ ตัวนี้นะคะ แต่ตัวนี้จะสตาร์ทสูงหน่อยนะคะ อันนี้ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ยี่สิบเจ็ด เริ่มจาก ยี่สิบเจ็ด ถึง ห้าสิบ นะคะ ตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้ผ้าจะกว้างแล้วก็ได้ใหญ่นะคะ ได้ใหญ่นะคะ ได้ใหญ่มากนะคะ เราก็ให้ท่านนะคะ เพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเช่นกัน สินค้าของเราราคานี้ ถ้าไปซื้อเข้ามาต่อไม่ได้ เพราะเขาส่งให้เราก็ หนึ่งพันสองร้อย แล้ว แต่อันนี้เราให้ผ้า ผ้าให้ช่างเราตัดนะคะ ช่างของเราก็โอเค คิดราคากันไปในราคาที่แบบว่า อ่ายืดหยุ่นกันได้นะคะ เกื้อหนุนกันได้นะคะ เราถึงขายได้ราคานี้เนาะ ถ้าเราไปซื้อจากคนอื่นตัดมาส่ง ส่งเราพันสองเราขายไม่ได้ค่ะ แต่อันนี้เราให้ช่างประจำร้านเราตัด ช่างประจำร้านเราก็มีหลายคนนะคะ หลายคนหลายหลายฝีมือ บางคนก็เก่งตัดเสื้อ บางฝีมือก็เก่งตัดกระโปรง ตัดกางเกงประมาณนั้นนะคะ เราก็ให้ท่านนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็เราจะมาสองตัวนี้นะคะ เรามาแบ่งปันนะคะ แบ่งปันช่วงเทศกาลอ่าพิเศษเทศกาลนะคะ อ่าเนี่ยค่ะ เดือนคล้ายวันเกิดของวรดานะคะ อันนี้เขาเป็นผ้าคามสีตะกอนเนื้อดีวรดาให้ท่าน หนึ่งพัน บาทนะคะ สินค้าของเราโอเค ทุกผืนทุกชิ้นนะคะ เราก็สามารถลดให้ท่านได้นะคะ บางครั้งก็ลด บางครั้งก็ราคาพออยู่ได้ บางครั้งก็ไม่เอากำไรนะคะ อันนี้ หนึ่งพัน บาทนะคะ number ห้า ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ number ห้า เราก็แบ่งปันท่านไปนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ อันไหนที่เซลล์ได้เราก็เซลล์สุดๆจนที่แบบเราเกือบอยู่ไม่ได้ แต่เราก็จะสู้เต็มที่นะคะ เพื่อให้สินค้าของเรากระจายไปทั่วประเทศไทย ทั่วโลกก็ว่าได้นะคะ ผ้าคามแท้ของชาวสกลนครนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ มาอีกตัวนี้นะคะ อันนี้ก็ ของเราก็แบ่งปันกันเหมือนเดิม อันเป็นผ้าดักแด้ใยไหมอัดกาวอย่างดีเลยนะคะ วรดาก็มาแบ่งปันท่าน หนึ่งพัน บาทนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ สินค้าของเราทุกอย่างมีจริงพร้อมขายทุกอย่างมีแท้แน่นอน เราไม่ได้พูดตลกนะคะ เราพูดความจริงค่ะ เราขายสินค้าของเราตรงหน้าปกเป๊ะๆเลยนะคะ อันนี้วรดาก็ให้ท่านนะคะ เพียง หนึ่งพัน บาทนะคะ number หก สินค้าของเราทุกผืนมีจริงค่ะ มีแท้แน่นอน พร้อมแบ่งปันท่านถึงหน้าบ้าน พร้อมส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ท่านได้สินค้าแน่นอน ท่านไม่ต้องกังวลว่าท่านจะไม่ได้สินค้านะคะ ซื้อจากวรดาผ้าคามจังหวัดสกลนครนะคะ เราค้าขายด้วยความจริงใจค่ะ อันนี้ number หกผ่านไปแล้วนะคะ ลด sale sale หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วมาตัวนี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ วรดาจะมายกตัวนี้นะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องนะคะวรดาตัดมา สองสาม ตัวเหลือตัวเดียวนะคะ อันนี้นะคะ เหลือตัวเดียวค่ะ ปกติตัวนี้ต้องขาย พันสาม พันหก แต่วรดาก็เหลือตัวเดียวค่ะวรดาให้โปรท่าน หนึ่งพัน บาทเช่นกันนะคะ หนึ่งพัน บาท ซื้อสินค้ารุ่นนี้รับรองวรดาไม่ได้กำไรแน่นอน ให้ท่าน หนึ่งพัน บาท อันนี้เอวยี่สิบแปดนะคะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ใส่ได้แน่นอนนะคะ เอวยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ใส่ได้ค่ะวรดาให้ท่าน หนึ่งพัน บาทนะคะวรดาไม่มีกำไรมีค่าตัดค่าผ้าก็โอเคอยู่ได้นะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ สินค้าของเราโอเค หนึ่งพัน บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาเลยจ้ะมาเลยจ้ะขายถูกๆชิวๆนะคะ number เจ็ดนะคะ หนึ่งพัน บาทจ้า แล้วมาอีกตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อันนี้เป็นเอวสม็อกนะคะ แต่ตัวนี้วรดาเรียนท่านเลยว่าผ้าไม่อัดกาวนะคะ จากราคาตัวนี้พันเอ็ดแล้วให้ท่านแปดร้อยห้าสิบนะคะ ท่านใดสนใจมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายมีแท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านนะคะ แบ่งปันสุดๆๆๆๆเลยนะคะ สุดๆเลยแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ เราแบ่งปันท่านไปเลยนะคะ สินค้ามีกิ่งพร้อมขายแบ่งปันห้า สินค้าของเราเป็นคามแท้สกลนครแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอวสม็อกนะคะ แนะนำท่านเลยอันไหนไม่อัดกาวก็แนะนำไปเลยนะคะ มีอยู่สองตัวนะคะวรดาก็แบ่งปันท่านไปเลยนะคะ เอวสม็อกไม่อัดกาวตรงนี้แต่ตรงนี้อัดกาวอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้อัดกาวอัดกาวตรงนี้แต่ตรงนี้ไม่อัดกาวนะคะ เราให้ท่านนะคะ แบ่งปันแปดร้อยห้าสิบนะคะ สินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายท่านใดสนใจรีบรับมาเลยนะคะ รับรับเลยนะคะ สินค้าของเราคามแท้สกลนครโดยตรงเลยนะคะ สินค้าของเราตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันนะคะ สินค้าของเราการันตีได้นะคะ ว่าเป็นคามแท้สกลนครทอมือ handmade นะคะ handmade ไม่ใช่ทอเครื่องนะคะ ไม่ใช่ทอเครื่องรับรองนะคะวรดาการันตีได้นะคะ ทอมือแท้แน่นอนนะคะ จากภูมิปัญญาของชาวบ้านจังหวัดสกลนครนะคะ มาอีกแล้วนะคะ ตัวนี้วรดาก็จะมาจัดโปรให้นะคะ อันนี้เป็นผ้าคามแท้ ตีนจกนะคะ ตีนจกแน่นอนนะคะ ตัวนี้ตีนจก ตีนจกนี่ใช้เป็นเม็ดนะคะ อัดกาวอย่างดี วางผ้าทางเฉลียง อันนี้เอวยี่สิบแปดใส่ได้ถึงยี่สิบเก้า ปกติตัวนี้ต้องขายพันแปดพันสามเต็มที่ แต่วรดาแบ่งปันท่านในคลิปนะคะ ในคลิปวิดีโอของเราช่อง YouTube ของเรา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ สินค้ามีเบอร์ละตัวตัวละเบอร์นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ มีตีนจก มีเชิงจกนะคะ เรียกว่าเชิงจกก็แล้วกัน ดูตีนตีนยังไงไม่รู้ <laughs> ขอเรียกว่าเชิงจกนะคะ มีเชิงจกสวยแท้แน่นอน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เอวยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ใส่ได้นะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจสวยนะคะ งามวางผ้า วางผ้าแบบนี้นะคะ ต้องช่างที่เก่งนะคะ ถึงจะวางได้ โอเคนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ มาอีกนะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะมีอยู่สามเอวนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เอวใส่ได้ก็คือ ยี่สิบเก้า สามสิบนะคะ อันนี้ยี่สิบเก้า สามสิบใส่ได้สบายสบายเลยนะคะยี่สิบเก้า สามสิบนะคะ เป็นผ้าลายบันไดสวรรค์นะคะ ลายฟันปลาสวยอัดกาวนะคะ มีเชิงจกเรียบร้อยแล้วก็ให้ท่านนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทจากราคา พันหก พันแปดร้อย เนาะให้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ เราแบ่งปันให้ท่านราคาพิเศษราคามิตรภาพนะคะ number สิบเอ็ดนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย มีแท้แน่นอนแบ่งปันท่านนะคะ ในราคาพิเศษนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ วันนี้เรามีจริงพร้อมขายแน่นอนเลยนะคะ มาอีกแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้ใส่ได้ถึงเรียกว่าอะไรนะคะ อันนี้ อันนี้สามสิบเอ็ดนะคะ สามสิบ สามสิบเอ็ดใส่ได้สบายสบายนะคะ สามสิบ สามสิบเอ็ดใส่ได้สบายสบายนะคะ เราก็มาให้ท่านนี่ค่ะ ลายผ้างามมากเป็นผ้าคามเขียนมืออย่างดีนะคะ แบ่งปันท่านเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทจากราคา พันหก พันแปดร้อย นะคะ เราให้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ผ้าตัวนี้ไม่มีสีตกค้างไม่มีสีเก่าเพราะเป็นผ้าใหม่ที่เราเอามาตัดนะคะวรดาก็ให้ท่าน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบมาเลยนะคะ ด่วนจีไปรษณีย์จ๋านะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายตรงหน้าปกเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกท่านเลยนะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้วรดาก็มาแบ่งปันท่านสินค้าทุกอย่างลดลดลดอยู่แล้วนะคะ พิเศษนะคะจะเป็นผ้าสิ้นหรือผ้าดักแด้หรือว่าผ้าคลุมไหล่วรดาก็แบ่งปันท่านพิเศษที่อยู่ตรงนี้ว่างทุกผืนนะคะ ท่านอยากได้ผืนไหนในคลิปวิดีโอท่านดูมาเลยนะคะ เป็นผ้าโทเลก็สวยวรดาลดแบ่งปันท่านเพียงผืนละห้าร้อยห้าสิบโทเลก็มีให้ท่านดูตามวิดีโอเป็นคลิปเป็นคลิปไปนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุน ขอบคุณทุกคนที่เอื้อเฟื้อต่อวรดาตลอดมาสนับสนุนวรดาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตาขอบคุณทุกท่านที่มีกัลยาณมิตรที่ดีต่อวรดาผ้าคามนะคะ จังหวัดสกลนครนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่เมตตานะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย